ด่วนโปรเดือนมีนา เพียงแค่จองห้องก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทอง และตอนนี้เราก็อยู่ที่ The Private at สุทธิสารคอนโด คอนโดห้องสวยที่อยู่ใจกลางรัชดา สิบแปด แค่ ห้า นาทีก็ถึง เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวาง อีกทั้งยังใกล้เดอะสตรีทรัชดา เอสพลานาดรัชดา และโรงพยาบาลพระรามเก้า เดินทางง่ายมาก ห้องนี้เป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง เคาน์เตอร์ครัว มาในขนาด สามสิบสาม ตารางเมตร ที่สำคัญคือผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาท ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีฟิตเนสสระว่ายน้ำสวนหย่อม ระบบรักษาความปลอดภัย บอกเลยว่าครบจบในที่เดียว ตัวห้องตกแต่งด้วยสไตล์มินิมอลน่าอยู่ ที่ชอบมากเลยคือวิวระเบียงห้องนี้นะติดสระว่ายน้ำ มองออกไปก็จะเจอสระว่ายน้ำแบบนี้เลย ที่สำคัญนะเราติดตะข่ายกันนกให้เรียบร้อย บอกเลยว่าหายห่วง ส่วนโต๊ะเครื่องแป้งนะก็มีเก้าอี้ให้แล้วก็มีไฟติดด้านบน บอกเลยว่าสาวๆต้องชอบ ส่วนห้องน้ำนะก็แบ่งกั้นโซนแห้งโซนเปียกชัดเจน แถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปให้ด้วยนะ ใครสนใจสามารถจองห้องเพื่อลุ้นรับทองได้เลยนะ